สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแคคตัสสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นแคคตัสสายพันธุ์ที่ไม่มีหนามนะคะ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า แอสโตรไฟตัมไมริโอสติกมานั่นเองค่ะ หรือมีชื่อเรียกแบบไทยๆนะคะว่าหมวกสังฆราชค่ะ หรือเราอาจจะเรียก สั้นๆว่าไมริโอค่ะ ลักษณะรูปร่างเนี่ยถ้ามองจากด้านบนนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายกับดาวค่ะ คือเป็นหัวกลมนะคะ แบ่งออกเป็นแฉกนะคะ แล้วก็มีสันภูที่ยกนูนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ โดยจะมีตั้งแต่สามภูขึ้นไปนะคะทุกคน สีของลำต้นเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เป็นสีเขียวไม่มีลวดลายนะคะ แล้วก็แบบที่มีลายจุดละเอียดละเอียดเล็กๆสีขาวๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ที่เราหาซื้อได้ตามร้านแคคตัสทั่วไปค่ะ โดยน้องเนี่ยจะมีราคาตั้งแต่หลักสิบนะคะ ทุกคนเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ต้นเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะสันของน้องเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย จะคล้ายๆดาวเลยนะคะทุกคน ก็สำหรับนี่นะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้น้องอายุประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ยิ่งโตเนี่ย น้องก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ยิ่งอันนี้มองจะยิ่งเหมือนดาวเลยค่ะทุกคน ยิ่งโตสันของน้องก็จะยิ่งเด่นขึ้นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ต้นกำลังอวบๆเลยค่ะ การออกดอกของเขาเนี่ย เขาจะออกดอกที่ตรงกึ่งกลางหัวนะคะ หรือว่าตามแนวตลุ่มที่สันภูค่ะ ดอกเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายดอกของแอสโตรนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองธรรมดานะคะ น้องเนี่ยเป็นแคคตัสนะคะ ที่เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลองเลี้ยงนะคะ ถ้าเจอต้นที่ถูกใจก็สามารถซื้อกลับมาเลี้ยงได้เลยนะทุกคน การโดนแดดนะทุกคนแนะนำนะคะ ให้น้องเนี่ยโดนแดดปานกลางนะคะ เพราะถ้าหากน้องโดนแดดที่จัดเนี่ยจะทำให้น้องไหม้ได้นะคะ เพราะน้องเนี่ยไม่มีหนามหรือไม่มีขนปกคลุมเหมือนแคคตัสทั่วไปนั่นเอง การรดน้ำเนี่ยเราก็รดเมื่อดินน้องแห้งนะคะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยก็ลองใช้วิธีทดสอบหน้าดินดูนะคะ ก็สำหรับ ไมริโอก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้บีเนี่ยแนะนำหรือว่ารีวิวแคคตัสสายพันธุ์ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ